สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปูพระเครื่องเปิดฉากมาวันนี้กับการติดตามมา1อาทิตย์2อาทิตย์เต็มๆแล้วนะครับที่ไม่ได้พบกับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าที่วิ่งทวนน้ำ วันนี้จะเป็นการกลับมาของพวกเขานะครับของพวกพี่ๆที่เป็นเรือหนักนะ ทวนน้ำมาแล้วจะล่องขึ้นที่แม่น้ำป่าสักนะครับจุดมุ่งหมายน่าจะเป็นอำเภอนครหลวง วันนี้มีโอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวมีจรวดทางเรียบวิ่งมานะ โอ้โหด้วยความเร็วสูงเลย เลาะอยู่กับเรือนี่นะครับ แล้วโผล่มานี่โอ้โหแป๊บเดียวนะเมื่อวันอาทิตย์เคยเห็นกันแล้วนะชุดนี้นะ วันนี้มีโยงหน้าเป็นเรือของพี่ชอ เป็นเรือโยงหน้าของพี่สอทรัพย์มงคลนะครับทีมงานของพี่สอทรัพย์มงคลแล้วก็ทีมส่งท้ายเป็นส.ชัยนาวารีนะครับอ่านเสียงผิดขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ได้เจอ พี่ๆ ที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่บนเรือด้วยนะมีทักทายกันด้วยมีเก็บบรรยากาศด้วยนะครับและด้านหลังยังมี เรือเบานะท่านผู้ชมมีเรือเบาตามมาอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมไปคอยที่จุดนัดพบดีกว่า นี่ เสียงกระหึ่มกระหึ่มมาเลยนะ แต่ไม่ใช่ลำนี้นะไม่ใช่ลำหน้านะนี่มันลำเล็กนะ <laughs> เดี๋ยว ต้องเป็นลำนี้ครับท่านผู้ชม เห็นหน้าแวบๆนะครับยื่นออกมาแล้ว ชอสอทรัพย์มงคลนะสอทรัพย์มงคลเสียงดีเครื่องแรง ว่ายังไม่พ้นโค้ง หลุดคุ้งน้ำนี้มานะเสียงมันบุ้มบุ้มมานะตอนผมวิ่งมาตั้งกล้อง มาปักหลักถ่ายอยู่ตรงนี้นะได้ยินเสียงมาแล้วเอาแล้วเริ่มเข้ามาเต็มองค์เต็มเรือแล้วเต็มลำแล้วสีขาว คาดน้ำเงินนะคาดฟ้าด้านบนนะครับแล้วก็ ท้องเรือสีดำแบบนี้ วันนี้แรงจริง พี่สอทรัพย์มงคลนะครับ แรงจริง เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะค่อยๆดูตอนพี่เขาเทโค้งกันมากับเรือโป๊ะที่มาวันนี้ค่อนข้างหนักเลย ผมไปสังเกตตั้งแต่บนสะพานนะครับพอเจอพี่เขาแล้วดีใจมาก เพราะว่าในรอบอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เป็นลำแรกนะที่ผมสามารถจะบันทึกได้นะครับ เลยรีบนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในวันอาทิตย์เลย จริงๆผมต้องมีภารกิจจะไปดูวัตถุมงคลนะ แต่วันนี้ต้องเปลี่ยนแผนก่อนนะ มาทำคลิปนี้ให้เสร็จนะ แล้วถ่ายทอดออกไปวันอาทิตย์นี้เลย ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกับผมนะครับ พละกำลังของเสียงนี่ เครื่องยนต์นี่โอ้โหบอกตรงเทอร์โบนี่ เอาเรื่องเลยแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวมีบางตอนต้องอาจจะต้องหยุดให้เราให้เป็นเสียงเครื่องยนต์แท้ๆเลยนะ เอาละ หัวเรือโป๊ะเริ่มเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชม ฝั่งนี้จุดนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งต้องมีเหมือนจะหยุดนะ ไม่ใช่ว่าหยุดนิ่งนะครับ แต่เป็นการเร่งส่งคันเร่งออกมานะ เพื่อจะดึงขบวนเรือโป๊ะชุดนี้ที่มา ให้มันกลับเข้าสู่ร่องน้ำแม่น้ำป่าสัก ตอนนี้อยู่แม่น้ำเจ้าพระยากำลังจะเข้าสู่ป่าสักแบบนี้แล้วท่านผู้ชม โอ้โหดูเสียงนะ ผมบอกแล้วนะ ว่าลำนี้นี่เสียงนี่ดูนะฝีไม้ลายมือของพี่ กัปตันนะครับ พี่นายท้าย ว่าจะเป็นเช่นไรนี่ซูมเข้าไปแบบนี้นะท่านผู้ชม เริ่มถึงทางที่ผมบอกแล้ว เริ่มถึงระยะที่จะต้องเร่งเครื่อง ฉุดรั้งกำลังรีดแรงม้ากันออกมาแล้วตรงนี้แหละ เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวไปรับฟังเลย เริ่มตั้งป้อมตั้งลำนะ วางลำให้ดีนะครับ แล้วดึงลังเจ้าเรือโป๊ะชุดนี้เข้าไปพร้อมกันแล้วโอ้โหท่านผู้ชม ไม่ต้องพูดแล้ว เครื่องลั่นควันท่วมออกมาให้เห็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ดูที่ท่อไอเสียนะ ควันท่วมเลยนะตอนนี้แล้วมีเรือโยงไม้วิ่งฉีกมาอีกทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะ ช่วงจังหวะจะทิ้งโค้งพอดีนะครับ นี่คือทักษะความสามารถของพี่นายท้ายนะที่ไม่มีในหนังสือในตำราเรียน นี่คือประสบการณ์ล้วนๆนะท่านผู้ชม และดูการเอียงลำเอียงเรือนะ กี่องศาเพื่อที่จะดึงเจ้าเรือโป๊ะชุดนี้ อย่างที่ผมบอกมาครั้งนี้หนักอึ้งทวนน้ำนี่ในรอบ2อาทิตย์ที่รอคอยมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้โหวันนี้ สุดยอดกับการเทโค้งเทลำตั้งป้อมแบบนี้เลยท่านผู้ชม โอ้สวยนะเมื่อกี้นะเขาเอียงมานะที่ในท้ายเขาเอียงมานะแล้วดูวาดโค้งนี้นะเพื่อที่จะให้เรือสินค้าเรือโป๊ะชุดนี้นะเข้าเป็นแนวมาเลยนะท่านผู้ชมโอ้ภาพสวย ภาพสวยเครื่องดีแล้วดูเอียงแบบนี้ มีให้ชมที่นี่แหละครับ เสียงเทอร์โบมันหวีดไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วผ่านหน้าผมปูพระเครื่องที่ตั้งกล้องปักหลักอยู่ตรงนี้ดูภาพออกมาแบบนี้ สวยงามจริงๆนี่ผมกับการรอคอยเอียงไปแบบนี้นะฝีมือพี่นายท้ายพี่ลำนี้ครับสอทรัพย์มงคลชื่อนี้เอียงสุดๆโอ้ฝีไม้ลายมือสุดยอด ฉกาจฉกรรจ์ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักนี่เรือที่มาที่ผมบอกว่าเป็นเรือหนักทวนน้ำวันนี้ ยาวใหญ่อีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวดูพี่ตรงท้ายหน่อยนะครับเป็นพี่สอชัยนาวารีนะครับนี่ สีขาวฟ้าเหมือนกันคุมเชิงคุมท้ายขึ้นมาทางซ้ายท่านผู้ชมนะ ทางตรงครับเดี๋ยวดูกันหน่อยว่าพี่ สอทรัพย์มงคล ทางตรงวิ่งจะเป็นเช่นไรนะพละกำลังของเสียง ไม่มีแผ่วเบาครับใส่ยังยาวๆวันนี้ผมประทับใจกับทีมงานของพี่ที่มา โยงหน้าผ่านไปแล้วแต่เสียงของเครื่องยนต์ท่อไอเสียเสียงเทอร์โบ ยังวิ่งอยู่ตรงจุดนี้เลยที่ปูพระเครื่องอยู่ ด้านหลังนี้สอชัยนาวารีเป็นพี่โต่งท้าย บังคับลังท้าย วิ่งออกมาทางซ้ายมือของท่านผู้ชม ดึงลังเจ้าเรือโป๊ะสินค้าชุดนี้ให้เข้าในแนวตรง แล้วมุ่งตรงไปสู่ตรงโค้งด้านหน้าเป็นโค้ง วัดเกาะแก้วและจะมุ่งตรงผ่านสะพานปรีดีธำรงต่อไปนะครับตรงนี้ผมเจอพวกพี่ๆ สลังเรือพวกพี่ๆที่ทำงานอยู่บนเรือด้วย มีการทักทายผมสวัสดีทักทายผมดีใจที่พี่ๆจำผมได้ ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ทำงานอยู่บนเรือพี่ๆเขากำลังยุ่งเลยนะผมเห็นนะท่านผู้ชมพี่เขาต้องมีวิ่งไปเอาวอวิทยุวอเพื่อจะสื่อสารกับ พี่นายท้ายแล้วก็มาคอยดูเชือกดูอะไรวิ่งกันทำงานทำภารกิจกันหมดทุกท่านอ้าวตอนนี้ตรงท้าย จะดันเหรอท่านผู้ชม เคยมีนะครับที่เป็นเรือตรงท้ายแล้วช่วยดันนะดันให้โยงหน้านะเวลาที่โป๊ะมันหนักๆเรือโป๊ะที่มามันหนักตอนนี้เอาขึ้นมาเทียบจะดันหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมไปพร้อมกันกับผม ด้านหลังเป็นพี่ตรงท้ายชัยนาวารี โอ้โหยังไม่ได้ดันครับท่านผู้ชมแบบนี้ปล่อยออกมาแล้วแล้วอยู่ทาง ด้านนอกคุมอยู่ทางด้านนอกนะ แล้วเดี๋ยวก็ปล่อยเชือกออกมามีพี่สลังเรืออยู่ด้านหลังด้วยนะแวบๆผมเห็นอยู่ประจำที่จุดเรือโป๊ะด้วย ตรงนี้ครับเป็นทักษะความสามารถของ พี่ๆตรงท้ายอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าเรือโยงหน้าพอเวลาเขาดึงลังไปแล้ว ท้ายของเรือโป๊ะมันอาจจะ บานออกทั้งซ้ายและขวาของแม่น้ำได้ พี่ตรงท้ายเลยต้องรับหน้าที่ control ตรงจุดนี้และบางครั้งบางจุดต้องอาจจะเป็น เรือที่ช่วยดัน ช่วยส่งกำลังออกไปให้เรือโยงหน้าได้ดึงเรือโป๊ะไปได้อย่างง่ายดายขึ้นโอ้โหวันนี้ นึกว่าจะได้เห็นตอนดันด้วยนะท่านผู้ชมไม่ได้เจอมานานแล้วนะตอนช่วยดันตรงท่านผู้ชมที่ถามผมว่าเขาเอา ยางล้อรถยางรถไปไว้ข้างหน้าทำไมเอาไว้ข้างๆทำไมนะครับมันเป็นการกันตอนจอดเรือนะไม่ให้เรือกระแทกกับ จุดที่จอดหรือว่าเรือที่จอดด้วยกันนะขอบเรือกาบเรือมันกระแทกกันแล้วก็ไอ้ตรงข้างหน้านี้นะครับมันเอาไว้เวลาดันนะเรือตรงท้ายที่เขาจะดันเรือโป๊ะขึ้นไปข้างหน้าตรงเรือโป๊ะก็จะ มียางแบบนี้ที่เห็นนะครับแล้วพอเวลามันประกบกันชนกันมันดันขึ้นไปมันจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับตัวเรือนะเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ยจะได้ไม่เป็นนะครับเอา ยางรถมากันไว้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่คือคำถามที่ท่านผู้ชมเคยถามผมนะครับว่าเขาเอายางล้อรถไว้ทำไมกันนี่คือคำตอบอย่างหนึ่งนะครับที่ผมพอจะเรียบเรียงและหามาให้ท่านผู้ชมได้ วันนี้ก็คงจะพอให้หายคิดถึงกับเรือหนักที่จะล่องขึ้นทางแม่น้ำป่าสักกันบ้างยังไงผมฝากท่านผู้ชมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดใช่กดชอบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครบ 5,000 subscribe แล้วท่านผู้ชมผมดีใจนะผมดีใจนะครับผมมาถึงจุด 5,000 ได้ ผมก็ดีใจนะครับแล้วผมก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปรอฤดูน้ำหลาก กำลังจะมาและความบันเทิงของเรา จะกลับมาอีกครั้ง ชุดเรือโยงเหล่านี้ที่ผมได้ถ่ายทำมันจะเป็นตำนานนะท่านผู้ชมต่อไปข้างหน้าไม่ว่าจะอีกกี่ปีถ้ามีคนเปิดมาดูจะได้เห็นการทำงานของพี่ๆสลั่งเรือพี่อินเนียพี่กัปตันพี่นายท้ายว่าการทำงานของพวกเขาเหล่านี้ เขาทำกันเช่นไร ผ่านจุดไหนผ่านอะไรบ้างเพื่อนำสินค้านำวัตถุดิบ เข้ามาสู่พระนคร นี่คือหนึ่งจุดที่นำความเจริญเข้าไปให้นำความเจริญไปส่งเพราะสิ่งของที่เขานำไปพัฒนาต่อยอดกันที่พระนครต่อ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ปูพระเครื่องอยากจะทำไว้โอ้โหผมพูดมาวันนี้เหมือนมีสาระยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ท่านผู้ชมว่าไหม ปกติมันต้องไม่มีสาระนะมันต้องไม่มีสาระนะ เน้นบันเทิงเป็นหลักนะครับแต่วันนี้เอาประมาณนี้น่าจะพอให้หายคิดถึงกันโอ้วันนี้แล้วดูพี่ส่งท้ายยังขึ้นอยู่ซ้ายของท่านผู้ชมนะ เขาจะขึ้นซ้ายขึ้นขวาเนี่ยแบบโอ้โหโยกไปมาเพื่อที่จะให้เรือโป๊ะนั้นอยู่ในแนวทางตรงแล้วเดี๋ยวรอเรือโยงหน้าจะเข้าสู่ เลี้ยวซ้าย จะเข้าสู่โค้งซ้ายนี้แล้วมุ่งตรงไปสู่ ตรงสะพานปรีดีธำรงมีท่านผู้ชม ท่านหนึ่งนะครับเขาคอมเมนต์บอกผมนะอยากเห็นตรงสะพานปรีดีธำรงด้วยนึกถึงตอนอดีตวัยที่เขาเคยมาทำงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือใครที่มีบ้านอยู่แถวนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวปูพระเครื่องจัดให้ ทุกคำตอบทุกคำถาม ทุกเรื่องราวทุกคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายทอดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมให้นึกถึงอดีตกันให้ได้ โยงหน้าเลี้ยวเข้าไปสุด เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะออกไปที่ตรงวัดเกาะแก้วแล้วผมน่าจะนำส่งพวกพี่ๆตรงนี้จุดนี้เท่านี้ และวันนี้ก่อน โอ้โห สุดยอดจริงๆไม่ได้เจอนาน ก็ยังทำให้ตราตรึงอยู่ในหัวใจได้ชอบครับชอบและหลงไหล ในเรือโยง ชอบและหลงไหลในพระเครื่อง จึงเป็นที่มาของปูพระเครื่องวันนี้บอกกันแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้รับชมอีกนะวันนี้มีอะไรอีกไหมทิ้งค้างไว้ขอบคุณพี่ๆทีมงานส.ทรัพย์มงคลพี่ส.ชัยนาวารีวันนี้ภาพทั้งหมดตรงนี้สวยงามครับและจะเก็บไว้ในความทรงจำครับวันนี้สวัสดีครับ